สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่1นะครับ1สิงหาคม 2567 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่1แล้วนะครับสิงหาคม 2567 นะครับลาวสตาร์นะครับเลขจากประเทศลาวนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างเมื่อวานนี้ออก01249นะครับ เข้านะเมื่อวานนี้มานะ ให้9กับ0โอ้มาหมดเลย มาทั้งบนทั้งล่างเลยแต่คู่เจาะหายนะมักจะหายนะ คู่เจาะให้อะไรอ่ะ5 6 7 8นะครับโอ้จะ9ก็ไม่ได้เนาะ โอ้ยจะงั้นก็ไม่ได้5 6 7 8 9 4ครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพิจารณาดู ให้นะครับพิจารณาดูนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ เด่นตามนี้นะครับเด่นตามนี้นะ จดไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู ครับจดเอานะ เด่น6กับ7นะครับรอง8นะ6กับ7รอง8นะครับ6 1 1 6 7 1 1 7 6 1 1 6 7 1 1 7นะครับ6 2 2 6 7 2 2 7นะครับ6 3 3 6 6 4ไม่ใช่7 6 3 3 6 7 3 3 7นะครับ6ครบแล้วยัง1 2 3 4นะคราวนี้นะ6 4 4 6 7 4 4 7นะครับครบแล้วนะคราวนี้นะครับ ตามนี้นะครับจดเอาเลยเราเน้นที่1กับ2นะ เน้นตัวไหนมักจะหนี ให้ท่องไว้เลยให้แปลตรงข้าม เราฟันธงที่7นะ7นะครับเนี่ยนะ7ก็7 3 73 74นะครับตามนี้นะครับชนชอบก็จัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เราเน้นที่เกียรตินะครับเน้นที่เกียรตินี่นะครับ สีเหลืองนี่คือเด่นนะครับเกียรติก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับ รูดก็ต้องเอา7ไปรูดนะ ใครชอบ6กับ8ก็จัดไปนะครับใครชอบ6กับ8ก็จัดไปนะครับลาวสตาร์วันนี้ก็มีตามนี้นะครับติ๊กติ๊กเอานะครับจดเอาทุกตัวเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ดวงดีเฮงเฮงเฮงนะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ